เพราะพิมจะ พิมจะเป็นคนรับ energy จากคอมเมนต์ได้ง่ายมากๆ สมมติคอมเมนต์ไปในทางแบบ ลบอย่างเงี้ย พิมก็จะเป็น แต่ถ้าทุกคนแบบเฮ้ย joy มากสนุกมากอย่างเงี้ยพิมจะไม่เป็นไรเลยพิมจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ เอ่อ energy ของพิมอะมาจากคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะ เพราะพิมรับพิมรับ energy รับ เขาเรียกว่าอะไรอะรับอารมณ์ทุกๆอย่างอะ มาจากคอมเมนต์ทุกคนขอบคุณนะคุณสมัยถ้าทุกคน joy ทุกคนมีความสุขพิมมีความสุข ถ้าทุกคนไม่มีความสุขพิมก็ไม่มีความสุขไปด้วยนี่พิมพูดตรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติพิมเล่นแล้วพิมแพ้ทุกคนจะเฮ้ยสนุกมากเลย พิมโอเคมากโอเคปะถ้ามันจะไม่มีคอมเมนต์แบบเฮ้ยเทพหายไปไหนเลยไม่ได้มีเลยนู่นนี่นั่นอะคือ พิมก็จะไม่นึกถึง ที่ไม่อยาก พี เค เพราะพิมมันไม่อยากให้ทุกคนหน่อยด้วยแล้วพิมก็หน่อยตาม แค่นั้นเอง ใช่ เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้เห็น พี่โอมาสวัสดีค่ะพี่โอ ใช่พิมพิมพิมรู้ว่าแบบรอบหมีเราจะจอยอยู่แล้ว อ้าวคนขอเพลงหายไปแล้วไปไหนแล้ว พี เค สลับกับร้องเพลงอ่ะได้ได้ได้ งั้นเราไปคุยกับเพื่อนๆละกันถ้าอย่างนั้น